เนี้ยก็ตั้งแต่คำสั่งศาลปกครองครั้งที่แล้วเนาะตั้งแต่ 30 มีนา 66อะเนาะนี่มันกี่เดือนแล้วเนี่ย1 ปี 3 เดือน 3 วัน
ครับ ต่างก็ เป็นเรื่องของกรรมการเนาะผมก็ไม่ได้เข้าไป
อ่ะอันนั้นเป็นกรรมการชุดใหญ่นี้เราเป็นผู้ปฏิบัติ
ยุ่งเกี่ยวนะครับครับ ครับเราเป็นผู้ปฏิบัติเป็น 700
72ไหม
72แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็
ชุดหนึ่งอีก200
200 290
290อ๋อ
รวม 900กว่าแปลง
300 ก็เราแปลงทั้งหมด
แป๊บนึงนะ
5,000 5,000
4 กับ 3แต่ไอ้290แปลงคล้ายๆกัน
ครับ
290บวกเท่าไหร่นะ
772
772อย่างเดียว
เออใช่
5,083เด็ก
5,083 ไร่เศษเศษนิดนึง เนี่ย คือไม่จำเป็นต้องรังวัดได้ไหมเพราะว่าเขามีโฉนดกันหมดนะทุกคนเนี่ยเขามีนส3นส4เนี่ย เราสามารถเรียกคืนได้ภายใน30วัน60วันตามกฎหมายไม่ใช่เหรอ
คืออย่างนี้ ข้อสังเกตที่อยู่ที่สำนักงานกลางเขาระบุไว้แล้วชัดเจนถามทาง
ที่ดินจังหวัดจะถามว่าตกลงจะใช้เวลาถึง20ปีไหม
คือกระบวนการตรงเนี้ยมันอยู่ที่การรังวัดอะเนาะว่ามีการคัดค้านมีการอะไรมากน้อยเพียงไหนนะครับ
เขาอยากให้เสร็จเมื่อไหร่อ่ะ อยากให้ ไม่อยากให้เสร็จเมื่อไหร่
ก็เสร็จเร็วก็ดี
ไม่เร็วเร็วเมื่อไหร่เมื่อไหร่
ครับ
ทหารผ่านศึก ทหารผ่านศึก มาตามเรื่องไอ้รังวัดเขากระโดงให้เสร็จเร็วๆตามมา เดี๋ยวสัมภาษณ์ตรงนี้แล้วจะไปที่ยืนกินหรือไปที่เขารังวัด รังวัด แต่เยอะครับนี่ตกลงจะเอาที่รถไฟคืนไหมหรือจะเอาไปสร้างคอนโดไหมเพราะเศรษฐาเขากำลังจะให้ต่างชาติมาถือหุ้น 75% ที่รถไฟมา 60 วัน มาถามแล้ว ถ้าวันละ10 ไร่ 10 วันก็100 ไร่100 วัน
มีการรับรอง
อ่าฮะ
อันนี้ตีกรอบให้เรียบร้อยก่อนพอตีกรอบเสร็จปั๊บเนี่ย ก็มาว่ากันตรง ก็ให้ดึงมาเป็นลาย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 ไป
อันนี้บางส่วนหรือเปล่าหรือทั้งหมด
ตรงนี้คือเฉพาะกรอบ
ก็กรอบนี่นะ
10 วันก็200
อย่าว่าเป็นไร่ครับมันเป็น
เป็นแปลง
ว่าตรงนี้เราที่หมดเนี่ยก็ประมาณ ประเด็นคือเหมือนกัน
เพราะว่าทิบดีลาออกกันหมดเลย
ที่ตรวจก็ลาออก
ลาออกกันหมดแล้วสมมุติถ้าลาออกหมดกรมแล้วมันจะตรวจรังวัดเสร็จไหมในชาตินี้ ลาออกพี่จะลาออกปะ
ผมเลย2 ปีครับ
อ๋อจะลาออกไหมรถไฟมากี่คนครับ
เดี๋ยว
2-3 คน
มาเป็นเยอะเลยครับเมื่อวาน
อันนั้นมันสหภาพ คดีเก่าฮะเกี่ยวกับเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจเกี่ยวกับเรื่องโควิดนะฮะกับท่านรัฐมนตรีอดีตรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบเผอิญว่าท่านอัยการ จังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยไม่สั่งฟ้องพรบคอมพิวเตอร์ แต่เปลี่ยนข้อหาเป็นหมิ่นประมาทแทน เป็นหมิ่นประมาทแทนก็มาแก้ต่าง ชั้นพนักงานสอบสวนอีกทีหนึ่ง แต่ซึ่งมันมีคดีเกี่ยวเนื่องกันที่ศาลคดีอาญาศาลที่รัชดา
อ่า
ซึ่งผมชนะทั้งศาลชั้นต้นและอุทธรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่มันคือคดีเดียวกันเกี่ยวเนื่องกัน
วันนี้จะแจ้งเขาแจ้งข้อหาเพิ่มไหม
ไม่ฮะเขาเรียกว่าไอ้ที่เขาแจ้งไปแล้วเนี่ยมันไม่สั่งฟ้อง เขาเลยเปลี่ยนข้อหาใหม่
อ๋อ มั่นใจไหม
ผมว่าก็แก้ได้อยู่แล้วฮะเรื่องหมิ่นประมาทแก้ได้เพราะว่าผมผ่านเรื่องคดีหมิ่นประมาทตั้งแต่ชีวิตทางการเมืองผ่านมาเกือบ200คดีแล้ว
มองยังไงส่วนตัวมองถ้าการที่ไปแจ้งข้อหากล่าวหามองยังไง
ก็เปลี่ยนข้อกล่าวหา
ไม่มอง
ก็เป็นเรื่องปกติทางการเมือง
ปกติ อ่า
มันเป็นเรื่องปกติทางการเมืองเราเป็นฝ่ายค้านเราก็ต้องอภิปราย พอเราอภิปรายปุ๊บมันก็ต้องกระทบกระทั่งเป็นเรื่องปกตินะครับการอภิปรายมันคงไม่ได้แบบ พูดเชิงบวกหรอกมันต้องพูดเชิงลบถูกป่ะ คำสั่งศาลปกครอง สั่งให้ที่ดินหรือกรมที่ดินเนี่ย ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องเพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงทั้งหมด 5,083 ไร่ ทั้งหมดมันมี 772 แปลงนส3นส4บวกกับอีกประมาณ290 แปลงนส3นส4เกือบพันรายด้วยกัน ซึ่งณปัจจุบันกรมที่ดินเนี่ยใช้เวลาประมาณ1ปีกับ3เดือนเนี่ย เดิมทีเนี่ยภายใน30 วันเนี่ยจะต้องให้เจ้าของเดิมเนี่ย มาคืนโฉนดแต่ปรากฏว่าไม่มีใครมาคืน นั้นพ้นระยะไปแล้วแล้วตอนนี้ทางกรมที่ดินก็ตั้งคณะกรรมการสอบรังวัดที่ดินร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็แบ่งเป็น2ทีม ทั้งการรถไฟด้วยทั้งกรมที่ดินด้วยแบ่งเป็น2ทีมเริ่มดำเนินการรังวัดตั้งแต่เมื่อวานนี้ หลังจากผมโพสต์ว่าจะมาที่บุรีรัมย์เนี่ยเมื่อวันก่อน แสดงว่าพอผมมาปุ๊บเริ่มรังวัดละ นั่นหมายความว่าเป็นระยะเวลา1 ปี 3 เดือนกว่าจะรังวัดได้ผมก็ถามว่าตกลงนี้จะรังวัดชาตินี้หรือชาติหน้าเสร็จแกบอกว่าภาย60 วันน่าจะเสร็จ ผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะมาให้กำลังใจทุกๆ15 วัน ให้รังวัดเสร็จเมื่อรังวัดเสร็จปุ๊บจะได้สรุปไงว่าตกลงเขาไม่คืนโฉนด พอไม่คืนโฉนดมันก็ต้องอะไร ฟ้องจะฟ้องขับไล่หรือจะให้ชงให้เช่าก็ว่ากันไปใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นไอ้ 5,083 ไร่อ่ะ ผมถามว่าผู้เสียหายประมาณเกือบพันคนจะไปฟ้องกรมที่ดินหรือไปฟ้องการรถไฟได้ไหมฟ้องไม่ได้เพราะมันมีคำพิพากษาศาลปกครองมาแล้วคุณต้องไปฟ้องกับคนที่คุณไปซื้อต่อที่ดินมานะถูกไหมคุณต้องไปฟ้องต่อกับคนที่คุณไปซื้อต่อมาแล้วผมก็บอกทางกรมที่ดินไปแล้วว่าเอ๊ะที่ดินนี้เป็นของกรมที่ดินเดิมแล้วมอบให้รถไฟไปเนี่ยใครจะเป็นผู้เสียหายในกรณีที่ในช่วง55 ปีที่นำที่ดินของเขากระโดงเอาไปขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นผู้ครอบครองคนสุดท้ายให้ปรับพื้นที่ดินให้เหมือนเดิมถ้าไม่ต้องการชดใช้ทางแพ่ง ถ้าไม่มีการชดใช้ทางแพ่งก็ต้องฟ้องร้องค่าเสียหายทางแพ่ง
ตอนนี้เราจะมาติดตาม
ใช่แต่ส่วนการรถไฟหรือกรมที่ดินเนี่ยการรถไฟจะให้ คนที่เขาอยู่เดิมเนี่ยเช่าต่อก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอำนาจผม ในฐานะที่เป็นภาคประชาชนเนี่ย แล้ววันนี้ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นสำคัญ ซึ่งท่านให้ผมตามอยู่2เรื่องคือตามเรื่องเขากระโดง นะเรื่องที่2คือเรื่องค่าปรับของสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพราะฉะนั้นผมมอบหมายมาก็มาตามให้แทนท่านหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนในฐานะฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับ
แสดงว่าจะตามจนกว่าจะมีผล
ก็จะมาทุกๆ15 วัน มาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ดินกับการรถไฟให้รังวัดที่ดินให้มันเสร็จเร็วๆ ครับผม
เน้นเป้าหมายหลักๆใครคนใดคนหนึ่งหรือไม่
เป้าหมายเรื่องอะไรครับเป้าหมายนี้เป็นเรื่องส่วนรวมมันเป็นที่ของในหลวงรัชกาลที่5ต่อรัชกาลที่6เขามอบให้การรถไฟไปทำที่เป็นที่ดินของการรถไฟแล้วก็เป็นเขากระโดงเป็นพื้นที่ดินที่หินแข็ง ทำทางรถไฟได้ดีแต่ปรากฏว่าในช่วง55 ปีเนี่ยมันมีเอกชนเนี่ยเอาที่ดินไปขายเอาหินไปขายเพราะฉะนั้นการรถไฟกรมที่ดินเนี่ยก็จะต้องไปฟ้องเรียกร้องเอากับคนคนนั้นที่ถือครองคนสุดท้ายสุดว่าตกลงเนี่ยจะเอาหินเขากระโดงมาคืนได้ไหมถ้าเอาหินเขากระโดงมาคืนไม่ได้ก็ต้องจ่ายเป็นเงิน แค่นั้นเอง
อย่าลืมกดติดตามคลิปข่าวสาร ข่าวด่วน ข่าวดัง ทุกทิศทั่วไทย สาระความบันเทิงอื่น ๆ จากทีมงานข่าวชัดประเด็นจริง ได้ทาง Facebook YouTube TikTok Twitter และ Instagram และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวชัดประเด็นจริงได้แล้วค่ะ